สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะอีกหนึ่งช่วงรายการสัปดาห์นี้สวัสดีพี่โต้งด้วยนะฮะคุณกนกเทพของเรานะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เจ้าของพรหมนิมิตนะฮะวันนี้ก็สกู๊ปของเราเหมือนเดิมครับเคสปัญหาแม็กแตกแม็กร้าวคอนเซปต์ร้านคืออะไรฮะ
ซ่อมมันเถอะ
ซ่อมมันเถอะทุกอย่างสามารถซ่อมได้นะฮะ
ใช่ครับผม
ร้าวดุ้งมีปัญหาขอบขาดอะไรก็ตามเราสามารถกลึงขึ้นมาได้หมดและมาตรฐานนี่เรียกว่า
ครับ
international ด้วย
ชัวร์
นะครับวันนี้นะฮะทางพรหมนิมิตครับวันนี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยมีปัญหาที่บ้านเลี้ยงสุนัขเลี้ยงสัตว์นะฮะแม็กเนี่ยเป็นขี้กลากเนื่องจากหมาปัสสาวะใส่นะฮะเพราะว่าฉี่หมาเนี่ยมีกรดสูงนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเละเลยฮะ
กัดกัดหมดนะฮะพวกล้อแม็กขอบกลึงทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเป็นขี้กลากนี้
จะเป็นขี้กากเต็มไปหมดเลยฮะ
น่าเออปัญหาขี้กลากแบบนี้เกิดขึ้นได้จากปัจจัยอะไรบ้างครับ
มันเป็นฉี่หมาเนี่ยมันไปมันมันกัด กัดเอาเนื้ออลูมิเนียมเลยฮะ อันนี้กัดถึงเนื้อข้างในใต้แลกเกอร์เลยนะฮะ อันนี้เป็นล้อที่เดิมเขาเป็นกลึง ซี เอ็น ซี มา เราก็ต้องทำกลึง ซี เอ็น ซี กลับเข้าไปใหม่
อ๋อ
ครับ แต่ถ้าเกิดบางล้อเนี่ย อย่างพวกล้อญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เป็น polish ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราก็มีเครื่องที่สำหรับทำตรงนั้นโดยตรงเหมือนกัน
อ๋อคือเราปัด
อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้เราส่วนใหญ่เราใช้ปัดมือหรือปัดอะไรครับ
คือปัด อันนี้เครื่องคอมฮะ
เครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันเครื่องซี
ใช่ครับผม
เอ็น ซี เนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
อืมคือเจียบอกแล้วฮะว่าเปิดมาในหน้าใสแน่นอน
ใสกิ๊ก
แล้วต้องมีการเคลือบอีกครั้งไหมฮะ
ต้องมีครับ เสร็จแล้วเราก็จะเคลือบแลกเกอร์อีกครั้ง
อ่ะแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมที่มีปัญหาอย่างเงี้ยแล้วเขาขับรถมาหน้าร้านซ่อมใช้เวลานานแค่ไหนครับพี่น้อง
อันนี้น่าจะประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะฮะ
สองชั่วโมงเสร็จ
ครับผม
เยินอย่างนี้นะ
เยินอย่างนี้แหละครับ
หน้าตายับขนาดนี้
ครับ
ขอบเกิดขึ้นนี่เรียกว่าถ้าเป็นโอ้โหยังไงถ้าเป็นหลังนี่เป็นเกลื่อนแล้ว
ใช่ฮะ
นะฮะ
ซีมาโลชั่นทาได้เลยฮะ
ไม่ได้อันนั้นคันเลยร่มผ้าป่ะฮะสีมา
เอาประมาณนั้นฮะ
เอ๊ะนี่ดูนี่ดูอับนะเนี่ย
<laughs>
อ่ะอย่างนี้ซ่อมมาสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเสร็จฮะ
คุณผู้ชมฮะเราไปลองวัดใจกันดีกว่าดูซิว่าซ่อมออกมาเนี่ยมันจะสวยหรือว่ามันจะเหมือนเดิมแค่ไหนพรหมนิมิตมาวัดใจกันครับสองชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะยังไม่ทันครบรอบเลยนะฮะแต่ปกติชอบเบิ้ลนักกินเหล้า
ครับ ใช่แล้วฮะ เออยังไม่ทันกินเหล้าแล้วกัน กินเหล้า
คุณผู้ชมฮะนี่คือล้อที่เป็นเกลื่อนเมื่อกี้
ครับ
ขึ้นโปรแกรมเครื่อง ซี เอ็น ซี ออกมาปุ๊บขอบใหม่ใสปิ๊งอย่างกับเด็กวัยสิบหกดูดิฮะแล้วรอยหมาปัสสาวะไปไหนหมดครับ
หนีไปแล้วฮะ
เราเราทำยังไงไม่ต้องบอกขั้นตอนหน่อย
ก็จะเป็นเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี เนี่ย มันจะปลอกเนื้อออกไปนิดนึง
ครับ
ประมาณครึ่งมิลฮะ
ครับ
แล้วก็ออกมาก็หล่อเหลาเอาการเลย
จริงเงี้ยฮะแล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยสนนราคาคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่อะฮะไม่ต้อง
ครับ ก็ล้อละห้าหกร้อยบาทนะฮะ ไม่เกินนี้
ห้าหกร้อยบาทซ่อมได้เป็นอย่างนี้เหรออย่างนี้สองชั่วโมงได้แล้วสีที่ใช้บางคนอยากทราบเหมือนกันเขาคิดว่าเป็นสีพ่นรถหรืออะไรมันเป็นการทำสี
ก็อยู่ประมาณนี้ โน่สีผมเป็น powder coat
เขาได้ coating แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก่อนที่จะพ่นจริงเนี่ยมีการพ่นทรายด้วย
ใช่ครับ
นะเพื่อความคงทนและเหนียวแน่นเม็ดสีจะไปเกาะในทรายและอบด้วยความร้อนสูงถึง
สองร้อยแปดสิบองศาเซลเซียส
นี่คือผลงานดีๆของพรหมนิมิตนะฮะยังไงวันนี้สัปดาห์นี้ต้องขอบพระคุณก่อน
ครับครับ
นะฮะเดี๋ยวเคสอาทิตย์หน้าอาจจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนลูกค้ามาเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกลับมาวันอาทิตย์หน้าครับนะไปชมช่วงต่อไปของรายการครับ
ครับ ครับ